สี่แยกโศกหิน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ เวลาห้าโมงสิบห้านาทีนะครับ วันนี้ฝนตกครับ วันลอยกระทงนะครับ ที่บ้านผมตากข้าวด้วยครับนี่วันนี้เต็มๆครับวันนี้ จากสองวันก็จะเป็น สามสี่ วันแล้วครับ ยืดระยะเวลาอีกนะครับ เพราะว่าเปียกฝนครับแบบนี้ โอ้ย เส้นทางสองศูนย์เจ็ดหกนะครับ เปียกเลยครับนี่ ชุ่มเลยนะครับ วันนี้วันลอยกระทงด้วยครับวันนี้ โอ้เปียกเปียกเปียกครับ ไม่อยากให้มานะวันนี้นะครับ มาวันนี้ด้วยนะครับ ฝนตกวันลอยกระทง ห้าโมงเย็นนะครับ นี่เขตตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณ บ้านหนองแปน บ้านโชคอุดม หนักนะครับนี่ หนักเลย โอ้ เรียบร้อยครับ ตากเขา โอ้ เต็มที่เลย โอ้ยเอาแน่ไม่ได้ครับธรรมชาติ โอ้ ของผมก็เรียบร้อยครับฝนห้าโมงสิบห้านาที รถว่างเนาะ มันถึงแม้เราจะดูพยากรณ์อากาศแต่รถเกี่ยวไม่ว่างเราก็ต้องเกี่ยวนะครับ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สร้างความเสียหายได้เยอะนะครับนี่ทำให้ข้าวไม่แห้งนะครับ รถเกี่ยวก็ต้องหยุดไปเสียเวลาไปอีกนะครับนะเป็นสภาพอากาศของชีวิตชาวนาวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็คือการเก็บเกี่ยวเนาะที่ศรีสะเกษนะครับนี่เข้าเขตอุทุมพรพิสัยนะครับ ก็ยังตกนะครับนี่ โอ้ยกินพื้นที่ไปเยอะเลยเปียกแน่นอนครับข้าวผม เรียบร้อยครับพ่อใหญ่ดม โอ้ปีนี้ <laughs> บ่ถือจังหวะครับบ่ถือจังหวะ ตากไม้ตากไม้ครับ อืม มาอีก หน้าเก็บเกี่ยวก็เหมือนฤดู อะไรเหมือนจะปักดำใหม่เลยครับฝนตกวันนี้นะครับ มันอะไรนะ เห็นฝนตกก็วิ่งมาเก็บข้าวช่วยแม่นะวันนี้อยู่ที่ ช่วงที่ขับรถมาพอดีนะครับก็ไม่ทันนะครับเปียกหมดนะครับเดี๋ยวก็เริ่มใช้เวลาตากเพิ่มขึ้นนะครับจากสองวันก็เป็น สามสี่ วันแล้วครับวันนี้ครับ อุปสรรคในการทำงานของการทำนาปีนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ จบไม่สวยจบไม่สวยครับ